อยากแทรกเข้าไป
ไม่อยากได้ใหม่
ขอโทษนะ ขอย่อข้างหน้าเลย วิโทษขอโทษค่ะ
ต่อเลยนะครับ
มีแรง อันนี้อันนี้ไม่ต้องเป่า
อันนี้ต้องเป่า
อันนี้เป็นเพลง
อ๋อ
โหอร่อยเลย
เดี๋ยว อันข้างบนไม่ต้องตัด เดี๋ยวตัดนิด
โอ้ยตัดไงอ่ะไม่เคยตัด
เอามือวางเฉย
คนเล่นตัดตัดไหน
ได้ลูก
ตัด
เฮ้ยไม่ใช่ ตัด cake ไม่เสียงหัวเราะ คือ cake อะไรอ่ะ
cake สตรอเบอรี่
วานิลา
ข้างในเป็นเป็นสตรอเบอรี่
โทษนะคะโทษนะ
แซะ เดี๋ยวเช้าไปกินที่โต๊ะก็พอแล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวจะ แซะไปเลย
เอางั้นนะครับ งั้นผม
นี่ก็จะแซะไอ้ตรงนั้นไปแล้วไปกินที่โต๊ะ มันมี
ครับ
ก้มอะไรนิดนะ
โอ้
เออ อยากให้หันมาทางนี้ พี่เรียกเลย ฮะเรียกเลยเรียกเลยสิหนูพี่แหละ คชาหันมาทางนี้หน่อย อ่า นิดนึงอีกครั้งหนึ่ง
อ้าว หันมายิ้มทำไม
ขอรูปหนึ่งต้องมือขอรูปหนึ่งพี่คชาขอรูปนึงพี่ต้องพูดอย่างนี้
เออ
อ่ะเหรอ ค่ะค่ะ ทำไม
คชาขอรูปนึง
คชาขอรูปหนึ่งค่ะ
กายกรรม
ช่วยกันดิ
พี่คชา
คนเดียวได้
ขอรูปนึงค่ะ
เออเร็ว
ไม่เหรอครับ
คชาขอรูปหนึ่งค่ะ หันไปละ
พี่คชาคะด้านนี้ด้วยค่ะ
ด้านนี้ด้วยค่ะ
ด้านนี้ด้วยค่ะ
คชาด้านนี้ด้วยค่ะลูกคชาคชายิ้มหน่อยทางนี้ค่ะ หันไปทางนู้นอ่ะหมุนหมุนหมุนเลย ชาหมุนมาทางนี้บ้างสิลูก ทางนี้บ้าง ทางนี้บ้างทางนี้บ้าง ทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย ยังยังยังอ่ะ
เอา
เอาหมุนวนมา อีกรอบหนึ่ง
โอ้อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
มา วนอีกรอบหนึ่งครับ
หยุดหยุดก่อน
หยุดบ้าง
หยุดหยุดลูก
อ่ะยิ้มบ้างน่ารักน่ารักน่ารัก
ไม่ได้เลย
เต็มเลย
อืม โอ้ยร้อนมาก